กฎของการลงทุนเวลา สมองมักผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองได้ลงทุน ลงแรง หรือลงเวลา จงอธิบายนะครับ หรือตอกย้ำว่าเขาได้ลงเวลากับเรามามากเท่าไหร่แล้ว เช่นเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยเราคบกันมาตั้ง 5 ปีเนี่ย1 ปีมี 365 วัน คิดง่ายๆ 3 5 15 เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันมามากกว่า 1,500 วัน ที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ได้ลงทุนลงแรงลงเวลาไปแล้ว จะไม่อยากผิดหวัง และจะไม่อยากให้ทุกอย่างมันสูญเปล่า สมองจึงเกิดความผูกพันเป็นอย่างมาก และจะหาวิธีการทำอย่างไรก็ได้ ให้คนคนนี้กลับมาอยู่ในชีวิตดังเดิม ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ